ไอ้3 ล้านเจ้าของยังไม่ขาย
อ่ะ
ใช่ครับยังไม่ขายนะครับ
อันนี้เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริง
พี่น้องครับตอนนี้มันอยู่ที่
เรื่องจริงครับเจ้าของยังไม่ขายนะครับตัวละ 3 ล้านอยู่ในนี้นะครับ
งานประกวดควายครับอยู่ที่
เอาครับตอนนี้ควายพ่อพันธุ์เข้าสนามด้วยครับควายพ่อพันธุ์ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดครับนะครับ
ผมอยากเห็นสนามแตกก็วันนี้แหละครับพี่น้อง มานะครับช้างอุดรเบิ้มพันล้าน
ครับ
9,500,000เข้ามาครับเจ้ารุ่งโรจน์อยู่ไหนครับ เจ้าทองไปอยู่ไหนทองเอกอยู่ไหนครับ ทุกตัวที่เคยได้แชมป์ประเทศไทยเอาเข้าเวทีครับ
เอานะครับตอนนี้จะเป็นพิธีเปิดครับพี่น้องครับ
อ๋อหันหน้าเข้าข้างในหันหน้าออกนอก
แล้วก
รุ่น
็
เลยนะครับ
นี้ครับเอาชิดกำแพงหน่อยครับ
รุ่นนี้ชิดกำแพงหันหน้าออกนอกเลยครับ
หันหน้าออกนอกครับ
หันหน้าออกนอกเลยนะครับรุ่นนี้ ชิดกำแพงเลยครับหันหน้าออกด้านนอกนะครับ ชิดเลยครับชิดเลยครับ
เพราะว่าเราต้องการโชว์บั้นท้ายกับแข้งขา
ครับ
ของควายพ่อพันธุ์ที่จะได้แชมป์ในวันนี้ว่าต้องสวยงาม
ครับ
แข้งขาต้องใหญ่ข้อต้องแข็งแรงนะครับ
มาเลยครับพ่อพันธุ์นะครับ
มาเลยครับช้างอุทัยมาเลยครับ
มือนี้มาตัวครับมือนี้
ไม่โทษทีช้างอุดร
ช้างอุดรครับช้างอุดร
นี่เอามา สี่หาโตวครับไป
สี่หาตัวนี้เสียงครับตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเล็กไหลครับ
เล็กไหล
ครับผม
ลูกตัวเล็กครับตัวนี้เล็กไหล
ลูกแค่หนูไทยครับ
ไม่
มาเลยครับเอาเข้า
ฮะ
ต้อง
ลูกแค่หนูไทยครับผม
เงินดูไทย
เชิญครับเชิญครับ
จักปีครับควายตัวนี้
มาโชว์ข้างในสนามเลยครับมาเลยครับ
จักปีแล้ว
ช้างอยู่ไหน
เบิ้มพันล้านอยู่ไหนครับเอามาครับพ่อพันธุ์รุ่งโรจน์อยู่ไหนฮะ
2 ปีนะครับเอาครับนี่ลูกเงิน
ช้างอุดรอยู่ไหนครับช้างอุดรมาครับ
ช้างอุดรมาครับเข้าเวทีครับควายแคระ
2ปีนะครับ
ตะวันฉายครับ
ควายแคระผมจะให้มาสวัสดีท่านประธานอยู่ข้างหน้านะครับ
โอเค สุดยอดครับสุดยอด
ตะวันฉาย
ตรงกรรมการยืนอยู่นะฮะ
ตะวันฉายมานะครับตะวันฉาย
ตะวันฉายเอามาโชว์ก่อนครับหลายแชมป์แล้ว
อันนี้น่าจะมี
มาครับตะวันฉาย
อันนี้ลูกอะไรครับตัวนี้
มาครับมาเลยครับ
โชคมงคลครับ
โชคมงคล
ตัวไหนที่มีความพร้อมเอามาโชว์มาเลยครับตอน
จักปีนะครับ
2 ปี
นี้
2 เดือน
2 ปี 2 เดือน
เราจะให้ท่านประธาน ซึ่งท่านอาจจะไม่รู้จักควายเท่าไหร่
นะครับ 2 ปี 2เดือนแมนครับ
ท่านจะรู้จักว่าตอนนี้วงการควายนั้นเป็นอาชีพที่ยั่งยืนและมั่งคั่ง
โอ้นะ สุดยอดครับตัวนี้ จุดเด่นมันคือ
ให้แก่พี่น้องได้จริงๆนะครับเพราะว่านโยบายของ
สูงอะไรครับตัวนี้สูงอะไร
รัฐบาลนั้นมีอยู่3วลีครับคือ
160 นะครับตัวนี้
มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ถือว่าแข้งขาไงพี่น้องครับแข้งขาไง
วันนี้ผมต้องการให้พี่น้องโชว์ให้ท่านเห็นว่านี่คือความมั่งคั่ง
นะครับ ลำตัวยาวนะครับ
และยั่งยืน
แม่นบ่ครับ
นะครับ
แม่ลูกปานสุรินทร์ครับปานสุรินทร์
มั่นคงไหมผมว่ามั่นคงนะฮะต้องตอบ3โจทย์ได้
แม่สายปานสุรินทร์ครับตัวนี้
นะเพราะว่าควายไทยวันนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่
แม่ครับแม่เป็นปานสุรินทร์ครับ
แม่ปานสุรินทร์เนาะครับเนาะ
เมือง และเป็นสัตว์ที่ดีที่สุดในโลก
โอเค
นะไม่มีควายประเทศใดดีเท่าประเทศไทย
วันนี้นะหมูหันสัมภาษณ์ในเบื้องเทเลฟาร์มนะครับ
นะครับท่านจะได้เห็นได้ทราบได้รู้และเผลอๆท่านจะได้วางนโยบายในการส่งเสริม
ไม่พ่อ
เนี่ยก็
การเลี้ยง
นี่ครับ
ถือไว้ครับนี่ครับ
รูปแบบ
เจ้าตะวันฉาย
ที่ดี
ตัวนี้
มาเลยครับตะวันฉายนะครับมาแล้ว
จักปีแล้วพ่อ
นี่ครับตะวันฉายนะครับ
โดน ช้างอุดรมาแล้ว
เอาไปอันนี้มาก่อน
ช้างอุดร
นะครับ
เดี๋ยวไปหากันเลยครับอันนี้มานี่ครับ
มาแล้วครับแล้วก็เจ้าเขาดินนะครับ
เราถือไว้นะ
เขาดินจากหนองบัวลำพูนะเสียเอี่ยวจูง
เอาไปมานี่ครับ
ครับ
มาแล้วมาครับ
ช้างอุดรนะครับตัวนี้
มาครับมาเลยครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับไอ้ข้าวเหนียวครับดาราดังของช่อง7และทุกช่องเลยครับนะขอเสียงปรบมือต้อนรับพ่อควายและควายแคระทุกตัวพี่น้อง
เจ้าข้าวเหนียวนะ
เอาคานมาเลยครับไอ้ข้าวเหนียวห้ามเดินให้มันคานมา ควายคนนี้แหวกหน่อยให้หน่อย
สวัสดีครับ ดูนะครับพี่น้องดูควายแคะนะครับแสนรู้นะครับ
เอาคานมาคานมา ข้าวเหนียวคาน มาครับอ่ะ ขยับตรงนี้เวทีนี้ผมต้องการให้ข้าวเหนียวมาอยู่ตรงนี้
อันนี้เขาดินเนาะ
มาลุกมาข้าวเหนียวมาตรงกลางครับ
ขยับด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้ข้าวเหนียวไม่เคยยอมใครนะครับ ไอ้ข้าวเหนียวตัวเดียวนี้ไม่เคยยอมใครนะครับตัวใหญ่เท่าช้างก็ไม่กลัวนะครับเพราะฉะนั้นระวังนะครับ
มาแล้วครับท่านพี่น้อง พี่น้องมาร่วมในพิธีเปิดเยอะๆครับพี่น้องนี่คือกำลังใจของคนจัดงานครับพี่น้อง เราต้องการแสดงพลังให้คน ที่เขารักในวิถีควายเราให้รู้ว่าเรามีความรักและสามัคคีกัน
ถอยตัวใหญ่ออก
นะครับ และท่านประธานหมายรู้ไหม
โอ้ย อาจารย์ครับเดี๋ยว
ครับ
เอาตัวใหญ่ถอยออกไปอีกก่อนครับเพราะว่าไอ้ข้าวเหนียว
ถอยนิดหนึ่งนะ
ไม่เคยยอมใครครับอาจารย์ผมกลัว
ข้าวเหนียวดุนะฮะดุ
ดูมากครับดูมากตัวเล็กๆแต่ว่าใจใหญ่
โน่นมาแล้วตัวนั้นตัวไหนน่ะ
นิดเดียวครับ อันนั้นเจ้า1,500,000
1,500,000
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
1,500,000ตัวนู้น
ลูกโลกครับเจ้าลูกโลก
รุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์เจ้าของอยู่บนเวทีของพระอาจารย์
มาแล้วครับ มาแล้วครับเจ้าข้าวเหนียวครับ
มาแล้ว โอ้โหพี่น้องอลังการมากพี่น้องมาเต็มไปหมดครับกรุณาอย่าขึ้นเวทีนะครับเดี๋ยวเวทีพังนะพี่น้อง อยู่ข้างๆมาแล้ว
ก่อนที่จะ มีพิธีการขอให้ข้าวเหนียวสวัสดีครับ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 
เอ้า ข้าวเหนียวสวัสดี ขอเสียงปรบมือหน่อย
ครับช่วงนี้ก็เข้าสู่พิธีการนะครับ
พิธีการเชิญท่านผอ.ป้อมครับ
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับ เอาพี่ผมใหม่พี่อาร์โค้ชเจ้าของครับเอาเปิดไมค์ให้
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อตัวนี้ชื่อเจ้าคุณสามวันครับ
เจ้าคุณสามวัด
ครับ
อายุกี่ปีแล้วพี่ตอนนี้
2 ปีครับ
อายุ2 ปีนะเจ้าคุณสามวัดนะพี่เนาะ ลูกตัวไหนพ่อไอพี่
ลูกแม่แสนดีครับพ่อไผ่ทองครับ
พ่อไผ่ทองนะครับเนาะแม่แสนดีพ่อไผ่ทองตอนนี้สูงเท่าไหร่แล้วพี่
ครับ 154ครับ
154นะพี่เนาะ
เรียนเชิญท่านดร.
โอ้แต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับนะครับตัวนี้นะพี่
สุมาลัยศรีพานิชค่ะ
นะครับตัวนี้ เอา
ประจำที่
ขอบคุณครับขอให้ได้รางวัลครับผม
ท่านคำกล่าวรายงานค่ะ
ขอโทษครับ โอ้พระเอกในงานเลยครับ
ครับ
PR หน่อยครับคุณหมอตอนนี้ ได้ยินข่าวว่ามีฟาร์มควายแคะครับตอนนี้ครับ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ฟาร์มอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่อำเภอเชียงยืนครับ
เราต้องเอาใส่อย่างนี้นะครับอำเภอเชียงยืน
อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ตอนนี้เปิดเป็นร้านกาแฟบ้านควายแคระ
อ๋อร้านกาแฟบ้านควายแคะ
ครับผม ใช่ครับ
เน้นแบบการท่องเที่ยวเชิงนิเวศตรงนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คือจะมีการแสดงของควายประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
กาแฟเริ่มต้นราคาที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็50 บาทครับ
50 บาทแล้วก็ได้ดูบรรยากาศการเลี้ยงควายของเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีจุดถ่ายรูปเช็คอินเยอะ
ครับอำเภอเชียงยืนอยู่จังหวัดไหนครับอาจารย์
ครับ มหาสารคามครับ
มันอยู่ตรงไหนถ้าคนไม่เคยไปเลยครับ
ก็คือจากอำเภอเชียงยืนมา 2 กิโลครับอยู่ขวามือ
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชยันสิริมาศ
จากเชียงยืนมาเส้นโกสุมพิสัยครับ
ครับ
ได้รับคำกล่าวรายงาน
2 กิโลเมตรอยู่ขวามือครับ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับครับ
เรียนเชิญค่ะ
นะครับ นะครับ อ๋อครับเชิญเลยครับเอาพี่ขออนุญาตครับผู้กองครับ
ครับผม
ตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติค่ะทุกท่านค่ะยืน
176 ครับ
176
ครับผม
ด้านข้างท่านผู้ว่าค่ะ
สูงกว่าผมอีก นะครับ
ครับผม
อันนี้อายุกี่ปีแล้วครับตัวนี้
อายุ 5 ปี 4 เดือนครับ
หอการค้านะคะเรียนเชิญค่ะ
5 ปี 4 เดือนโอเคผมไม่ควรครับเดี๋ยวเขา
ครับผม
หอการค้านะคะในนามของผู้จัดงานนะคะอยู่ด้านข้างคุณแม่
ที่เปิดงานครับ เอาพี่น้องครับผมพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศควายงามนะครับ
ท่านดร.
โอ้ใหญ่ครับ
สุมาลัยสิริพานิชค่ะเรียนเชิญค่ะ
ช้างอุดร
อุ้ย
นะครับช้างอุดรใหญ่มากครับตัวนี้ อันนี้เจ้าของเก่าครับเสียเอียว นี่เจ้าเขาดินพี่น้องครับมาใหม่นะครับ
เรียนท่านชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ประธานในพิธีที่เคารพดิฉันดร.สุมาลัยสิริพานิชประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามประธานคณะกรรมการดำเนินงานประกวดกระบืองามชิงแชมป์ประเทศไทย
เอานะครับพี่น้องอันนี้คือเจ้าเขาดินนะครับเดี๋ยวเขาดิเจ้าของควายก็จะพี่อาครับ
สนามจังหวัดร้อยเอ็ด
เอา
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานใน
เสียครับตัวนี้ซื้อยังครับตัวนี้
ซื้อเจ้าเขาดินครับ
พิธีวันนี้ค่ะ
ซื้อเจ้าเขาดินครับ
และขออนุญาตเรียนถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานใน
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับสูง
ได้ครับพี่
ครั้งนี้ดังนี้ค่ะ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
อันที่หนึ่งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการ
ความสูง 162 ครับ
162
เลี้ยงและ
ครับ
นะครับตัวนี้เจ้าเขาดินสูง 162 อายุกี่ปีแล้วครับ
พัฒนากระบือไทย ให้สอดคล้องควบคู่ไปกับการพัฒนา
4 ปี 4 เดือนครับ
4 ปี 4 เดือนนะครับ
พันธุ์ข้าวตามภูมิปัญญาวิถีไทย
ตอนนี้นะครับถือว่า ลูกโค้งสางไงนะครับเราเขาไงตัวนี้น่าจะเป็นไอ้
อันที่สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกให้คนไทยตระหนักถึงมูลค่า
ลุงเพชรภาคอีสานเนาะ นะครับเพราะ
และ
ครับผม
ว่า
คุณค่าของกระบือไทยที่ต้องอนุรักษ์และพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน
จุดเด่นของมันคือว่าโครงสร้างเรื่องค้านเขาพี่น้องครับ คือ ค้านเขาไงแขนขาไง
ข้อที่สามเพื่อสร้างและพัฒนากลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือไทยให้มีความเข้มแข็งอนุรักษ์และพัฒนากระบือของจังหวัดร้อยเอ็ด
เราเสด็จการในกรรมเนี่ยครับ ตอนนี้ เหตุผลที่ซื้อควายตัวนี้มาเพราะอะไรครับ
ก็ชอบเขานี่นะครับ
ให้มีจำนวนมากขึ้น
ชอบ
มากหนาเขาครับ
และคงอยู่คู่คนไทย
มักนาเขา
ครับ
ตลอดไป
ดูแล้วมีเสน่ห์ครับ
ดูแล้วมีเสน่ห์นะครับเนาะ
การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์สถาน
แล้วก็กระดูกใหญ่
กระดูกไง
ที่จากมณฑลทหารบกที่
หนาลึก ครับ
หนาลึก
27 และความอนุเคราะห์
เป็นควายที่มีความหนาลึก
อุปกรณ์ในการดำเนินงานจากปศุสัตว์
อ่ะตัวนี้ควายตัวนี้อยู่ไสครับตัวนี้
น้องบ่อลำพูครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
หนองบัวลำพู
ปศุสัตว์จังหวัด
ที่
นะครับเนาะ
กาฬสินธุ์
ลูกทุ่งฟาร์ม
คณะกรรมการดำเนินงานขอขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วย
ลูกทุ่งฟาร์มหนองบัวลำพู อดีตก็คือเจ้าของนี่ครับช้างลุ่มพูนะเปลี่ยนเป็นช้างอุดรแล้วครับ
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงานได้เยี่ยมชมกระบืองามจากทั่วทุกภาคของ
ตัวนี้ก็คือเจ้าเขาดินครับ ตัวนี้น้ำเชื้อขายไงครับตัวนี้
น้ำเชื้อขายชุดละ 3,000 บาทครับ10
ประเทศไทย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
แถม 2 12 โดสครับ
แต่หมูหันซื้อเด้
ท่านที่ปรึกษา
ทั้งเติมทั้งแถมครับ
เอานะครับอันนี้ก็คือเป็นอานะครับเสียเอียวนะครับ
นายกรัฐมนตรีและคณะ
ครับ
เอาโอเคให้คนอื่นได้คุยด้วย
ครับออกมาฝึกความนิ่งครับว่าให้นิ่งไปไหน
ดร. สุมาลัยสิริพานิช
เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันที่เต็นท์ดีกว่านะครับ
ประธานหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ดและประธานคณะกรรมการดำเนินงาน
เอาพี่น้อง ยังไม่ได้ฝึกครับตัวนี้นะครับ
จัดงานข้าวหอมมะลิโลกประจำปี
เอา วันนี้นะผมพาพี่น้องเบิ่งควายงามนะครับ
ในครั้งที่ 20 จังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ตัวนี้ครับเจ้าหาแสนนะครับผมเจ้าล้านหาแสนนะครับโอ้ยจิบได้ขึ้นลำโตยาวไปนะครับ
ท่าน ปศุสัตว์จังหวัด ท่านผู้แทนจาก
ปกติหมูหันไปถ่ายคลิปควายอยู่น้ำตลาดนัดโคกบึงเขาจะอ่านแต่ว่าลูกเจ้าหาแสนครับ
สำนักงานการจัด
ตัวนี้ก็ถือว่าตัวใหญ่คักครับตัวนี้นะครับใหญ่ยาวเลยนะครับ
ประชุม และนิทรรศการ นะครับซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการ
เอาซื้อไว้นะสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
นะครับ
เอา
และผู้มีเกียรติทุกท่าน
สู งเท่าไหร่ครับ
แต่วันนี้นะครับเป็นวันงานวัน
ประมาณ 160 นี่แหละครับ 160 กว่า
160กว่านะครับเนาะ
ข้าวหอมมะลิโลกแต่
ถือไปเลย
เอา
ทุกท่านก็คงจะแปลกใจว่าทำไม
สูง 160 กว่าครับผมยังเอาวันนี้ได้ตัวเองนะครับ
มีควายเยอะแยะนะครับผมเรียนว่า
สูง 160 กว่าพี่น้องครับแต่ว่าจุดเด่นคือเรื่องลำตัวยาว
ข้าวที่เราบริโภคอยู่ทุกวันนี้นะครับ
แล้วก็การส่งลูกครับพี่น้องเพราะว่าผมนะครับเพจคลิปมาผมหูได้ว่าตัวนี้ส่งลูกเก่ง
แต่โบราณกาลเนี่ย
เพจไห่ไปเลยฟาร์มสามารถไปซื้อในราคา
ถ้าไม่มีควายเรากินข้าวไม่ได้เราไม่มีข้าวกินนะครับเพราะว่า
1,500,000 บาทครับตัวนี้นะครับ
เราต้องใช้ควายไถนา
สุดยอดเลยดีครับตัวนี้
ครับแต่ว่า ทีนี้เราก็เลยลืมควายกันไปนะครับ เรียนว่าปีนี้นะครับขอชื่นชมคณะกรรมการดำเนินการ ที่ได้นำเอาการส่งเสริมการเลี้ยงปศุสัตว์ที่เกี่ยวกับ
ไอ้พี่
การเกี่ยวกับข้าวนะครับ
ครับอันนี้เป็นควายพระอาจารย์นั่นวะ
ไม่ว่าจะเป็นกระบือหรือโค ในส่วนของกระบือในวันนี้นะครับ
อาจจะลุงโลดมั้งครับ อ๋อ
ขอชื่นชมคณะกรรมการดำเนินการทุกท่าน
สายปานสุรินทร์นั่นวะครับ ตอนนี้จะปีพี่ตอนนี้
ที่ได้จัดการประกวดกระบือได้อย่างดียิ่ง
ประมาณ 6 ปีเนาะ
เป็นลูกโบซีที่
โบซีพี่
เรียนว่าแต่ก่อน
เจ้าของเก้าก็เป็นหออาจารย์สุรินทร์นี่เนาะ
เด็กเลี้ยงควายเนี่ยนะครับเป็นที่ดูถูกว่า
นะครับ พระอาจารย์มาซื้อต่อไปนะครับตัวนั้นได้แชมป์ในสนามพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
โง่นะ
หมูหันเห็นโอ้ตัวนี้ใหญ่คักนะครับ
เลี้ยงควายนะแต่ที่จริงนะปัจจุบันเนี่ย
สูงใหญ่ยาวนะครับ
เปลี่ยนแนวคิดนี้นะครับคนฉลาดจะเลี้ยงควายนะ
เอานะครับให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องครับ
ผมก็คุยกับท่านปศุสัตว์จังหวัดว่า เดี๋ยวนี้ควายเนี่ยตัวเป็นล้าน นะครับแล้วก็ เด็กเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ก็เป็นเศรษฐีกันเยอะนะครับ
เนาะสวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับ
ยัง รายได้ดีกว่าคนจบด็อกเตอร์อีก
ไม้ครับ มื้อนี้นะครับอันนี้คือชื่ออะไรครับตัวนี้
เพราะฉะนั้นเด็กเลี้ยงควายทีนี้ผมก็
บ่าวหัวแก้วครับผม
อยากจะส่งเสริมนะครับให้คน
บ่าวหัวแก้ว
อ๋อครับ
ร้อยเอ็ดเราเป็นเด็กเลี้ยงควาย
ครับ
ผมเอามาตอนนั้นมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะตอนนั้นที่ผมพอพี่อยู่ร้อยเอ็ด
กันเยอะๆนะครับ ใครอยากเป็นเด็กเลี้ยงควายยกมือขึ้นครับ
ร้อยเอ็ด
โพนทอง
ครับผม
ตอนนั้นนะครับตอนนี้อายุกี่ปีแล้วพี่
ผมก็อยากเป็น
4 ปี 4 เดือนครับ
4 ปี 4 เดือนเนาะ
นะครับเพราะว่าควายเดี๋ยวนี้
ครับ
นักอะไรครับตัวนี้
ก็เป็นที่นิยม
หนัก
ประมาณ
นะครับ
ประมาณตันสองครับ
แล้วก็เชื่อว่า
ตัน 2 นะครับตอนนี้นะครับตัน
คนร้อยเอ็ดเรา
2พี่อยู่อุดรเนาะมันวะ
ยังเลี้ยงควายกันน้อย
ครับ
นะครับ เอาตอนนี้ผมหนักประมาณตัน 2ครับตัวนี้นะครับถือว่าใหญ่ครับโค้งสั่งแข้งขาดีพี่น้องนะครับ
แต่ผมถามท่านปศุสัตว์ จังหวัดที่อยู่รออยู่ข้างเนี่ย บอกว่าจังหวัดอื่นเขาปลูกเขาเลี้ยงควายกันเยอะอย่างบุรีรัมย์สุรินทร์ก็
พี่จุดเด่นของมันคืออะไรควายตัวนี้ที่พี่เลี้ยงอยู่
มีประชากรควายก็เป็นแสนตัวแล้วของเรายัง
จุดเด่นคืออย่างครับควายตัวนี้
อะไรนะครับ
แค่กี่ตัวนะ
จุดเด่นของมันคืออะไรครับ
ก็เป็นสีเผือกครับเผื
มีแค่ 5-6 หมื่นตัวนะ
อกฝ่ายครับผม
ผมเชื่อว่า
เผือกไฟ
แล้วก็ลักษณะโครงสร้าง
จากการจัดงานในวันนี้
ก็เป็นควายี่ที่พัฒนามาแล้วจะมี
นะครับพ น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ด
พัฒนามาแล้ว
ความสูงใหญ่ลำตัวลึกดีครับผม
แล้วผู้มาเยี่ยมงาน
ครับ
ข้าวหอมมะลิโลกในปีนี้
ครับตอนนี้ก็ให้ลูกได้แบบก็
คงจะได้สนใจ
ให้ลูกก็เก่งครับผมแข้ง
ให้ลูกเก่ง
ไปเลี้ยงควายกัน
ขากระดูกใหญ่
นะครับ
เยอะ
ครับ
ทำให้ประชากรควายของจังหวัดเราเพิ่ม
เอา โอเคครับพี่บางคนแล้วครับเดี๋ยวผมไปทำเต็นท์นี้ก็ครับ
ขึ้นนะครับ ก็อยากเห็นควายตัวละเป็นล้านล้านเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวัดของเรา มากยิ่งขึ้นนะครับแต่จากการดำเนินการในปีนี้
นะครับวันนี้นะครับพี่น้อง
ผมก็จะมอบหมายทางท่านปศุสัตว์จังหวัดนะครับแล้วก็ทาง
6 ปีครับ
ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมทั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีในวันนี้ท่านประธานบริษัทก็มาด้วยท่านสมเกียรติ นะครับแล้วก็หอการค้า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยกัน ผลักดันส่งเสริมให้ อาชีพเด็กเลี้ยงควายนะเลี้ยงควายเนี่ย ขยายตัวมากยิ่งขึ้นต่อ
ครับ
ไม่
ไปเชื่อว่า
แนะนำตัวนะครับแนะนำตัวนะ
ควายจะทำให้จังหวัดเรา
ครับผม
ร่ำรวย
นัดครับแห่ง
ครับฟาร์มไหนครับ
หมดหนี้สินได้นะครับ
ปัญญาฟาร์มครับผม
ปัญญาฟาร์ม
ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ตัวนี้ซื้อครับตัวนี้
ก็เป็นผู้ราชการจังหวัดควายก็ได้ผมไม่
ชื่อมังกรยกครับ
ซื้อมังกร
ว่านะ
ครับ
เป็นผู้ว่าราชการ
ลูกใบยกกันมาตัวนี้
ลูกใบยกครับพี่
ควาย เพราะว่าผมเนี่ย
ตัวนี้นี่ข่าวพอที่ขายแล้วเธอแล้วเขาหามไว้กันบ่
ก็เกิด
แมนครับ
พ่อแม่เป็นลูกชาวนานะ
เอานะครับตัวนี้
เกิดมาก็เห็น
จักปีครับตัวมังกรตัวนี้
แม่ผมเนี่ยก็เป็นเด็กเลี้ยงควายมา
1ปี 10เดือนครับพี่
1ปี 10 เดือน
ก่อนนะ แม่ผมเนี่ย
ครับ
ไงคักนะตัวนี้มังกรผมเห็นแต่น้อยนะครับพี่น้องแต่ได้เกิดนะครับแม่มันไม่ใช่บันได
ผมเพลิน ไม่เคยเลี้ยงควายก็ตามแต่แม่ผมเนี่ย
แต่ว่าลูกถือว่าเก่งครับถือว่าลำโตสูงตัว 1ปี 10 เดือนครับ
ก็เป็นเด็กเลี้ยงควายมาก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับดำเนินงาน
ถือว่างามครับ จุดเด่นคืออัตลักษณ์ควายไทยครับคือตาเตรียมแก้มจ้ำอ่องชัดเจนครับแข้งขาใหญ่พี่น้องครับ
ประสบสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอให้ผู้ร่วมงาน
เอานะครับ
ได้
มา
เดินชมงาน เพื่อจะได้รับความรู้นะครับของการจัดงานครั้งนี้ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับอาจจะฉุกละหุกเพราะว่าเราเปลี่ยนสถานที่มาเป็นสถานที่แห่งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้คุ้นเคยนะครับทำความคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เพราะว่า
ตัวนี้ซื้อยังครับ รับแล้ว เขารับแล้วนะครับ ตัวนี้ซื้อยังครับตัวนี้
ได้ครับ
ซื้อยังครับควายตัวนี้
จากนี้ไปจังหวัดจะใช้สถานที่แห่งนี้จัดงานเพื่อเกษตรกร
ไอ้ทรัพย์พันล้านครับ ชื่อทรัพย์พันล้าน ทรัพย์พันล้าน
ทรัพย์พันล้าน
บ่อยๆขึ้น
ครับผม
ลูกเพิ่มพันล้านมาครับ
นะครับโดยเฉพาะให้
ลูกเบิ้มครับมัน
จักปีครับควายตัวนี้
เกษตรกรมาชุมนุมกัน
2ปี 3 เดือนครับ
2 ปี 3 เดือนนะครับตัวนี้ครับทรัพย์พันล้านครับ
ในครั้งนี้อาจจะยังฉุกละหุกนะครับทางด้านทางเข้าของตลาดพลวีก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยนัก
ถือว่าแข้งขาใหญ่พี่น้องครับแข้งขาใหญ่
แต่เชื่อว่าจากการจัดงานไปเรื่อยๆ
หน้าตาก็รอดีครับ
สถานที่แห่งนี้ก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นแล้วก็
เอาพี่น้อง
ตอบสนอง กิจกรรมต่างๆด้าน
โอเคครับ
ครับผม
การเกษตรมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับท่านเกษตรกร ผู้ที่สนใจการเลี้ยงปศุสัตว์และด้านการเกษตรที่ได้
ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ออมสินครับ
มาเยี่ยมชมในวันนี้
ติดไมค์เลยครับ
บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมขอเปิด งานประกวดกระบือชิงแชมป์ประเทศไทยสนามจังหวัดร้อยเอ็ดณบัดนี้
ชื่ออะไรนะพี่
ออมสินครับ
ขอขอบคุณครับ
ออมสิน
ออมสิน นะครับตัวนี้ชื่อออมสินครับตัวนี้นะครับ เอาถือว่าแข้งขาดีพี่น้องครับ กี่ปีแล้วพี่กี่ปี
25 เดือน 7 วันครับ
โอ้25 เดือน 7 วันเพิ่งได้ ไม่
2 ปี
2 ปี โอ้2 ปีนะครับพี่น้อง2 ปีหนึ่งแข้งขาไงครับ ลูกตัวไหนพี่ลูกตัวไหน
บิ๊กอุทัยครับบิ๊กอุทัย
บิ๊กอุทัย
ครับ
โอ้โหไม่แค่มีทิฏฐิเพราะว่า คือเป็นแบบว่าชมพูไม่มีกระนะครับไม่มีกระเลย แข้งขาไงพี่น้องครับลูกบิ๊กอุทัยแม่มันสูงเท่าไหร่พี่แม่มัน
คุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ
155ครับ ครับ
155สวยมากพี่ควายตัวนี้นะครับอยู่จังหวัดไหนพี่ควายตัวนี้
ชลบุรีครับ
ชลบุรี เอานะครับถือว่าเป็นควายที่สวยมากอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ เอา งามนะครับ เอาโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวผมไปตามที่เต็นท์ให้ครับ เอาอันนี้คือ มาจากชลบุรีพี่น้องครับงามคักนะครับตัวนี้อ้วนสมส่วนแข้งขาใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะ ควายเผือกตัวนี้อาจจะโตจับตัวนี้งามกว่าหมูผมเบิ่งแล้วนะครับ ความคิดส่วนตัว <laughs> ขอโทษนะครับไปที่นี่ที
ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการชมการแสดง